ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวต่อท่านผู้ชมไปแล้วว่า คุณจะเป็นคนอย่างไร จึงได้กล่าวเอาไว้ว่าคนยิ้มคือผู้ชนะ เอ่อคนยิ้มคือผู้ชนะ คนเสียสละคือคนที่ครองใจคน คนอดทนต่ออารมณ์คือผู้สั่งสม ตบะ คนเสียสละคือคนคือวีรชนและครองใจคนทั่วไปคนนี้ ในทางตรงกันข้ามนะคนฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดคือคนที่ขาดตบะฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดขาดตบะขาดการอดทนในอารมณ์ เราจะเป็นเด็กเป็นคนระดับกลางคนหรือผู้ใหญ่ยิ่งเอายศเอาศักดิ์มาบวกอะไรต่ออะไรฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด ขาดตบะขาดคติธรรม เขาแย่แล้วก็แตกเชื่อท่านแล้วจำไว้นะถ้าเขาแย่แล้วอารมณ์ แตกทีไรนะขันแตกขันติเป็นขันแตกทีไรนะตบะมันหมดไปเนี่ยเขาจะแย่เรื่อยๆอย่าจนเสียสติ อย่าจนเสียบุคลิกอย่าจนเสียสภาวะของความเป็นผู้นำ เออ นี่เพราะฉะนั้นมันต้องเก็บอารมณ์ คนฉุนเฉียวคือคนเกรี้ยวกราดคือคนขาดตบะ คนขี้ตำหนิคือคนที่ เอ่อคนเสียชื่อกับคือคนที่ขาดขันติคนขี้ตำหนิคือคนที่ไม่เห็นความดี คนที่ขี้ตำหนิคือคนที่มองไม่เห็นความดีคนเรามันมองเห็นความดีเท่านั้นแหละท่าน พูดแต่สิ่งที่ดีว่าสิ อะไรที่ไม่ดีก็ตัดมันทิ้งทิ้งไป ตัวหนังสือมันผิดตัวแล้วมันผิดก็เอา liquid paper ป้าย paper mate ป้ายพิมพ์สิ่งที่ถูกไปสิท่าน แก้ตัวให้เขาไม่ใช่ไปถล่มเขา ต้องมีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆติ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 จริงเลย อาตมาก็อยู่กับคนติ โลกใบนี้มีแต่โลกคนติติเท่านั้น แล้วติแล้วได้อะไรบ้างท่านแล้วติลับหลัง ไม่ใช่เป็นคำแนะนำ ก็ช่วยไม่ได้ท่าน เพราะอะไรฮะ เพราะคนไม่เห็นความดีของคนอื่นคนอื่นมันต้องมีความดีบ้าง ในความดีของคนอื่นเราก็ดูเอาสิท่าน คนเรามันก็อยากให้เห็นความดีบนใบหน้าของเราเนี่ย มันก็ดีอยู่แล้ว ถ้ามันมีไฟสักดวงนึงมันคิดตำหนิก็ท้ายมันอยู่นั่นแหละไม่ดีอ่ะ นี่เขาเลยตำหนิบนใบหน้า เออ รักคนคนนี้แหมแต่ถ้าถ้าไม่มีไฟดวงนี้สักดวงจะแต่งงานนะคุณติคุณก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ขี้ตำหนิคือคนที่มองไม่เห็นความดี คน เอาแต่ใจตนมีบริวารชนหลีกหนีคนเอาแต่ใจตนเนี่ยคนมันก็หลีกหนีเด็กเอาแต่ใจตนนะพี่เลี้ยงก็หนีสอนเด็กสอนลูกสอนหลาน เอาแต่ใจตัวอย่าไปยุยงส่งเสริมเดี๋ยวบริวารมันหนีหมด จะอยู่ในระดับไหนก็ตามนะจะเป็นผัวเป็นเมียเป็น เจ้านายเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะ มันก็มีแต่คนหลีกหนี คน เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตนบริวารชนหลีกหนี คนขี้ตระหนี่ นะไม่มีใครมาเป็นบริวาร คนขี้เหนียวเขาจะมาเป็นบริวารแล้วท่าน บริวารมันก็หมดไปเพราะบริวารมันเกิดจากการให้นี่ท่าน ไม่คิดตนีเนี่ยมันตนีไปหมด แล้วจะเอาไว้ให้ใคร ต้องถามด้วยจะเอาไว้ให้ใคร ถ้าไม่มีบริวารไม่มีทางท่าน เพราะฉะนั้นจึงกล่าวเตือนท่านทั้งหลายว่าก็ถามตัวเองเป็นคนอย่างไรแล้วก็ถ้าดีก็พัฒนาสิ่งดีไป เขาเรียกอนุรักษณาประทาน และภาวนาประทานพัฒนาสิ่งที่ดีครับขึ้นขึ้นไปและภาวนาภาวนาประทานรักษาสิ่งที่ดีไว้ ถ้าสิ่งที่ไม่ดีเรากำจัดและป้องกันอย่ามันเกิดขึ้น อย่างนี้เราก็จะตอบตนเองได้ว่าตนเองเป็นคนเช่นไรคนเรานะถ้าไม่ประเมินตนด้วยคำสอนของคนอื่นเนี่ยท่านท่านจะประเมินตนผิดทุกครั้งอาตมาเป็นพระออกทีวีก็ฟังคำ ประชาพิจารณ์เหมือนกัน